สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผมจรัญแชนแนลนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาแนะนำวิธีใช้ปุ๋ยน้ำนะครับ ปุ๋ยน้ำจากน้ำซาวข้าวน้ำหมักชีวภาพปลอดสารพิษนะครับ มีวิธีใช้อย่างไรบ้างไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆน้ำหมักจากน้ำซาวข้าวนะครับ หลังจากผมหมักครบกำหนดแล้วนะครับ เรามาเปิดดูกันเลยนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆน้ำหมักจากน้ำซาวข้าว ก่อนนำไปใช้นะครับ เราก็ต้องคนก่อนนะครับ คนในส่วนผสมข้าวกันเพราะว่าผมหมักไว้ในถัง เราก็ต้องคนนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆหมักไว้ในขวด หรือหมักไว้ในขวดน้ำก่อนนำไปใช้เพื่อนก็ต้องเขย่าขวดนะครับ ของผมหมักไว้ในถัง ก่อนใช้ก็ต้องคนก่อนนะครับ คนในส่วนผสมข้าวกัน ก่อนนำไปใช้นะครับ สำหรับน้ำที่ผมเตรียมไว้ก็ประมาณ20 ลิตรนะครับเพื่อนๆผมใช้ขวดนมเปรี้ยวเป็นตัวตวงนะครับ ตัวตวงน้ำหมักจากน้ำซาวข้าวขวดนมเปรี้ยวก็ประมาณ80 ซีซีนะครับแต่อัตราที่ผมใช้ก็ประมาณ100 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ เราก็ประมาณเอานะครับกะเอาไม่ต้องเป๊ะนะครับ ตักน้ำซาวข้าวเทลงในน้ำนะครับที่เตรียมไว้ กะเอานะครับ น้ำซาวข้าว100 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร โอเคครับ แล้วก็เราก็คนให้เข้ากันนะครับ จากนั้นเราก็ตักใส่บัวนะครับนำไปรดพืชผักรดต้นไม้ของเรานะครับ ผมมีบัวขนาดเล็กนะครับเพื่อนๆผมต้องต้มน้ำหมักใส่ถังก่อนนะครับ ที่เราไปรดพืชผักต้นไม้ของเรากันเลยนะครับ วันนี้ผมก็รดต้นกระท่อมนะครับ ต้นกระท่อมก็รดไปเลยนะครับ ส่วนอัตราที่ผมใช้น้ำหมัก จากน้ำซาวข้าว100 ซีซีผสมกับน้ำ20 ลิตรนะครับ เราก็นำมารดพืชผักรดต้นไม้ของเรานะครับ ทุกๆ7 วันนะครับทุก7 วันเรารดครั้งนะครับเพื่อนๆ ใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเร่งโตนะครับเพื่อนๆน้ำหมักจากน้ำซาวข้าวจะทำให้ต้นไม้ของเราดูแข็งแรงและมีใบที่สวยงามมากยิ่งขึ้น ช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้กับพืชผักได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ดูใบกระท่อมนะครับ มีใบที่สวยงามนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ